Happy, happy, happy life. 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 สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไปโอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคุณรี
เริ่มจากช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีค่ะคุณผู้ชมคะเสาร์นี้เราอยู่กับอาจารย์วัชกรชาญพรหมเนตร รหัส 495 Horror World เป็นโหราศาสตร์พม่า อังควิชาธาตุโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซีเลขศาสตร์ เรามาดูกันซิว่าปี 2568 เพิ่งย่างเข้ามานี้ ดวงนักษัตรใดที่จะเฮงและปัง ช่วงครัวคุณหรีดเมนูวันนี้ ข้าวห่อหมกทะเลอบอร่อย หอมมาก อร่อยกลมกล่อม ช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุข คุณผู้ชมคะ ผักที่เรารับประทาน หรือผักที่เรามีติดบ้านติดครัวกันนั้น อาจมีประโยชน์ มากๆอย่างที่คุณคาดไม่ถึง กับการช่วยดีท็อกซ์ร่างกายของคุณจะมีผักอะไรมั่งนั้น อยากให้ติดตามในช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขค่ะ
ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีสนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ เรามาพบกับรายการ Happy Life กับคุณหรีดค่ะ ถอดบทเรียนปีที่แล้วที่ผ่านมา เชื่อว่าหลายหลายท่านเจอเรื่องราวต่างๆมากมาย ต้องแก้ปัญหาอุปสรรคนะคะ และต้องตัดสินใจ ต้องทำต้องเลิก หรือต้องวิ่ง ต้องเดิน กว่าจะมาถึงวันนี้มันไม่ใช่ง่ายเลย แต่ว่าในช่วงนี้เรามาผ่อนคลายกันดีกว่า กับรายการสาระวาไรตี้ดีๆ ที่หรีดและทีมงานจะนำมาฝากกับแฟนๆค่ะ เริ่มกันตั้งแต่ช่วงแรกนะคะ Lucky Meal สุขภาพกับราศีพบกับอาจารย์วัชกรชาญพรหมเนตร รหัส 495 Horror World เป็นโหราศาสตร์พม่าอังควิชาธาตุโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซีเลขศาสตร์ค่ะ อาจารย์วัชกรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ขาปีใหม่เพิ่งเริ่มเข้ามา แน่นอนอยากรู้เหลือเกินว่า ในปีนี้ดวงนักษัตรใด เฮงปังพร้อมวิธีการเตรียมตัวรับความเฮงยังไงบ้างคะ
ครับในปี 2568 นี้นะครับผมก็จะมีดวงนักกษัตริย์อยู่ 3 นักกษัตริย์นะครับที่จะมีลักษณะของความเฮงและปังนะครับก็คือคนปีฉลูนะครับคนปีวอกและก็คนปีละกานะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรามาเริ่มต้นกันเลยที่นักกษัตริย์แรกนะครับก็คือคนปีฉลูนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าโดยภาพรวมในปี
ค่ะ
2568 นี้นะครับ
ค่ะ
จะมีการพลิกสถานการณ์นะครับจากร้ายนะครับกลายมาเป็นดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานธุรกิจนะครับหรือเรื่องของการโชคลาภก็จะดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับในด้านการงานถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะครับที่จะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมากขึ้นแม้กระทั่งการทำธุรกิจทางไกลก็จะให้ผลสำเร็จที่ดีอย่างมากด้วยเช่นกันการเจรจา
ค่ะ ค่ะ ดีใจกับปีฉลูจริงๆ
ใช่ครับผมการเจรจานะครับการเจรจาสัญญาการค้าการขายก็จะสำเร็จแน่นอนส่วนในด้านของการเงินนะครับก็ถือว่าเป็นปีที่จะมีโชคทางด้านการเงินนะครับนอกจากรายได้ประจำที่ท่านได้แล้วนะครับท่านอาจจะมีโชคทางด้านพวกธุรกิจอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินหรือพวกตลาดหุ้นตลาดทองท่านก็จะมีโชคเช่นกันครับผมนะครับในส่วนของด้านความรักก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์นะครับจากที่เคยลุ่มๆดอนๆในปีก่อนๆนะครับในปีนี้นะครับความสัมพันธ์ก็จะราบรื่นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับมีโอกาสที่จะสุขสมหวังอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นนะครับเคล็ดนะครับเสริมดวงเฮงของปีฉลูนะครับก็ต้องบอกว่าให้ใช้เสื้อผ้าหรือเครื่องประดับนะครับที่เป็นโทนสีขาวสีเทานะครับแล้วก็อาจจะตั้งน้ำเต้าทองใหญ่ๆนะครับไว้ในบ้านนะครับหรือที่ทำงานก็ได้จะเป็นการเสริมเรื่องของสุขภาพและผู้ใหญ่อุปถัมภ์ครับผม
ค่ะ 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 ค่ะ
ต่อไปนะครับตัวนักกษัตริย์ที่จะเฮงนะครับก็คือคนปีวอกครับผมโดยภาพรวมนะครับคนปีวอกในปี 2568 นี้จะมีโชคเด่นเลยนะครับที่เกี่ยวเรื่องของการเงินการลงทุนนะครับเพราะในปีนี้นะครับต้องบอกว่าโอกาสดีๆจะเข้ามาสู่ท่านไม่ว่าจะโอกาสทางด้านธุรกิจใหม่หรือธุรกิจเก่าก็สามารถที่จะต่อยอดให้เป็นการเจริญก้าวหน้าได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในด้านการงานนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคนปีวอกมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีปรับตำแหน่งที่ใหญ่โตมากขึ้นนะครับเพราะว่าฝีมือความรู้ความสามารถของท่านนั่นเองนะครับที่ทำให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงที่โดดเด่นนะครับผมส่วนในด้านของด้านการเงินก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นปีนะครับที่ท่านจะมีโชคลาภทางด้านการเงินที่โดดเด่นมากขึ้นโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจทางด้านพวกสื่อไอทีเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆมีโอกาสที่จะขยายงานในทางที่เจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นหรือแม้กระทั่งอาจจะมีโชคทางด้านอสังหาริมทรัพย์ด้วยเช่นกันครับผมส่วนในด้านความรักนะครับก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์จะเป็นไปในลักษณะที่เรียกว่าราบรื่นต่างฝ่ายต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็จะทำให้ความรักนี้ครับราบรื่นมากยิ่งขึ้นด้วยครับผม
ค่ะ
ดังนั้นนะครับผมเคล็ดเสริมดวงความเฮงของคนปีวอกนะครับก็แนะนำว่าให้ใช้พวกเสื้อผ้าเครื่องประดับที่เป็นโทนสีครับแดงชมพูม่วงนะครับหรืออาจจะใช้โคมไฟสีแดงเนี่ยประดับตกแต่งห้องของท่านก็ได้เช่นกันครับผม
ค่ะ
และต่อไปนะครับดวงนักกษัตริย์สุดท้ายนะครับที่จะโชคดีนะครับก็คือคนที่เกิดปีลักกานะครับผมในปี
ค่ะ
2568 นี้ก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมท่านจะโชคดีทางด้านการงานธุรกิจนะครับสิ่งที่ท่านทำมาก่อนหน้านี้นะครับในปีนี้นะครับก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับผม
ค่ะ
โดยเฉพาะในด้านการงานนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่ท่านมีโอกาสที่จะได้ไต่เต้าตำแหน่งที่สูงมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับคำแนะนำก็คือว่าให้ท่านเรียนรู้ศึกษาพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะครับท่านจะได้เจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างแน่นอนครับผมส่วนในด้านการเงินนะครับนอกจากว่าท่านจะมีรายได้ประจำที่มั่นคงต่อเนื่องแล้วนะครับก็เป็นปีที่ดีนะครับที่ท่านจะมีรายได้เสริมจากการทำธุรกิจส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะทำธุรกิจด้วยตนเองหรืออาจจะร่วมกับพันธมิตรท่านก็มีโอกาสที่จะได้รายได้ที่เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นครับผมส่วนในด้านความรักนะครับก็ถือว่าเป็นปีที่ดีนะครับสำหรับคนที่คบหาดูใจกันมานานแล้วนะครับต้นปีนี้ท่านมีโอกาสที่จะได้ตกแต่งนะครับแต่งงานนะครับสร้างครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับผมดังนั้นนะครับเคล็ดเสริมดวงนะครับความเฮงของคนปีละกาในปีนี้นะครับก็แนะนำว่าให้ใช้พวกเสื้อผ้านะครับหรือเครื่องประดับนะครับที่เป็นโทนสีฟ้าสีเขียวนะครับหรืออาจจะตกแต่งด้วยต้นไม้ที่มีดอกไม้ที่มีสีสันสวยงามมีกลิ่นหอมไว้ในบ้านของท่านก็ได้เช่นกันครับ
ดวงดีๆแบบนี้ก็ต้องดีใจกับปีฉลูปีวอกและปีระกา
ใช่ครับ
ที่สำคัญที่สุดอยากจะบอกเลยนะคะว่านี่เคล็ดลับต่างๆที่อาจารย์บอกเนี่ยอันนี้เก็บใส่กระเป๋าไว้เลยไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ
ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์วัชกรชันพรหมเนตรนะคะ
สวัสดีครับ
รหัสอะไรคะถ้าเกิดแฟนๆอยากจะติดต่อคะ
495นะครับผมติดต่อได้ที่ Holo World ครับผม
Happy Life กับคุณรี
ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดยกะทิ100%ตราอร่อยดี อิชิตันกรุ๊ป นมเปรี้ยวบีทาเก้นไลท์
ช่วงครัวคุณหรีดวันนี้ ถ้าพูดถึงห่อหมกเมื่อไหร่กะทิขาดเขาไม่ได้เครื่องแกงก็ขาดเขาไม่ได้วันนี้ห่อหมกของเราไม่ต้องนึ่งเอากันง่ายๆเลยแหละเพียงแค่มีกระทะก็จบแล้ว อันดับแรกตอกไข่ลงไป ปึ้ง ไข่หลีก็แนะนำนะควรจะเป็นไข่ใหม่ เสร็จปั๊บ พริกแกงแดงแม่ประนอม ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ ไม่ใส่วัตถุกันเสียไม่ใส่สีไม่ใส่ผงชูรส แล้วตีไข่กับน้ำพริกแกงแดงแม่ประนอม ให้เข้ากันเลย พริกแกงที่ลงไปกับพร้อมกับไข่เท่าไหร่ ดูสัดส่วนนะคะ กะทิเท่านั้นกะทิต้องเป็นอร่อยดีเปิดง่ายใช้สะดวกแค่เขย่าเขย่าบีบ ปึ้ง แล้วก็เท สัดส่วนเขามีเท่าไหร่ เรากะทิเท่านั้น วัดไปด้วยกัน ประมาณนี้จบ แล้วตีเข้าหากัน หลังจากนั้นปรุงรสด้วยซอสปรุงรสและน้ำปลา น้ำตาลทรายคนไป เสร็จปั๊บเราก็จะนำเครื่องทะเลทั้งหมดไปผัดแต่เรามาหั่นปลาหมึกกันก่อนค่ะสำหรับปลาหมึกเราจะหั่นด้วย large meat knife wood 8 นิ้วนะคะนี่รุ่นเขาแพดดิงตันนี่เลยโอ้โห ด้ามไม้เขาพักขวูดนะจ๊ะนี่ผสมเรซินเป็นสีแบบธรรมชาติมากและที่สำคัญที่สุดทนกว่าไม้ปกติ10 เท่ามีดเนี่ยของเขาคมมากเขาใช้อุณหภูมิชุบแข็งที่อุณหภูมิ 1,000 องศาเซลเซียสนะจ๊ะ ปึ๊บ นำเครื่องซีฟู้ดทั้งหมดนี้ ไปผัดค่ะ น้ำมันที่เราจะมาผัดกับตัวห่อหมกวันนี้เป็นน้ำมันรำข้าวเกสรน้ำมันรำข้าวตราเกสรอุดมไปด้วย oryzanol 10,000 ppm ได้รับตราสัญญาลักษณ์ อาหารรัก หัวใจค่ะลงละ หอยแมงภู่ปลาหมึกกุ้ง ทะเลเนี่ยผัดอย่างเร็ว สุกเร็วมาก เครื่องห่อหมกของเราที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วเทลงไปตรงนี้เลย เสร็จปั๊บ มะพร้าวอ่อนลง เสร็จปั๊บ โหระพาลง เสร็จแล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ พริกชี้ฟ้าแดง ลดไฟลงทำการปิดฝา ห่อหมกของเราโอ้ ดูดีมากนี่เลยนะคะนี่ ปึ๊บ เลิศเลิศเลิศแล้วเอาเครื่องห่อหมก มะพร้าวนี่มาอยู่ชั้นบน เมนูไทยๆโบราณซอฟต์พาวเวอร์ของจริงข้าวห่อหมกทะเลอบอร่อย อร่อยมากแล้วก็มาตักข้าวสวยร้อนๆเลิศค่ะ
Happy Life กับคุณหรีด
ช่วง Happy Tips เคล็ดลับความสุข สนับสนุนโดย มีดตรานกเพนกวินจากสีไทย
ช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขคุณผู้ชมคะในแต่ละวันเราอาจรับสารพิษเข้าไปในร่างกายเราโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวด้วยซ้ำดังนั้นการดีท็อกซ์จึงจำเป็นมากและเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยในการกำจัดสารพิษตกค้างในร่างกายของเราออกไป ผัก8ชนิดเนี่ยถ้าคุณมีประจำบ้านไว้ในตู้เย็นมันสามารถช่วยคุณได้เลย อันที่หนึ่งผักชีตัวที่สองกระเทียมค่ะตัวที่สามผักเคลค่ะ4บีทรูทค่ะแล้ว5หัวหอมนะคะ6มะนาวที่เราบีบทานประจำนี่แหละแล้ว7คือตัวขึ้นช่ายสุดท้ายคือแครอทค่ะเรามาลงรายละเอียดในแต่ละผักที่ควรมีประจำตู้เย็นในบ้านเราเลยผักชีเป็นผักที่มีประโยชน์ในการกำจัดสารโลหะหนักจากร่างกายของเราได้ดีที่สุดจริงๆเช่นพวกสารปรอท ตะกั่วอลูมิเนียม สารหนู และที่สำคัญที่สุดป้องกันโรคต้อกระจกอีกตัวที่สองกระเทียมช่วยล้างสารพิษในร่างกายของเราโดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจ อีกทั้งช่วยชะลอวัยเสริมสุขภาพหัวใจ บำรุงเลือดป้องกันโรคโลหิตจาง ลดระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานค่ะผักที่3คือผักเคลไฟเบอร์สูงมากช่วยย่อยอาหารช่วยลดน้ำหนักเพราะในผักเคลนี้มีพลังงานที่ต่ำมากๆอีกทั้งบำรุงสายตาเพราะมีวิตามิน A สูงถึง 206% นะคะวิตามิน A ที่อยู่ในผักเคล ช่วยบำรุงหัวใจสุดท้าย ผักเคลมีโพแทสเซียมที่สูงมากค่ะ ตัวที่ 4 บีทรูท เจ้าบีทรูทนี้ประโยชน์ทำให้ระดับไตรกลีเซอไรด์ลดลงทันที ลดความเสี่ยงต่อโรคตับ และกระตุ้นสมองแก้อาการเมื่อยล้ามากเพราะมีธาตุเหล็ก ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ ป้องกันโรคโลหิตจางทำให้กระดูกของท่านแข็งแรงมาตัวต่อไปคือหัวหอมค่ะประกอบไปด้วยสารต่อต้านมะเร็งหลายชนิดทีเดียวและมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากช่วยทำความสะอาดเลือดช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลของท่านลง นอกจากนี้ยังช่วยทำให้ระบบทางเดินหายใจของท่านทำงานได้ดีขึ้นช่วยรักษาโรคหอบโรคภูมิแพ้ และช่วยรักษาโรคเบาหวานช่วยทำให้ระดับน้ำตาลของท่านคงที่ผักตัวต่อมาขึ้นช่ายถือว่าเป็นสุดยอดอาหารในการทำความสะอาดเลือดของท่านและช่วยลดความดันโลหิตสำหรับผู้ที่มีความดันโลหิตสูงควรรับประทานขึ้นช่ายเป็นประจำเลยในขึ้นช่ายนั้นยังประกอบไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเพื่อช่วยเรื่องของโรคมะเร็งอีกทั้งยังช่วยขับของเสียจากร่างกายของท่านมาถึงมะนาวกันบ้างมะนาวเป็นสุดยอดอาหารที่ช่วยทำให้ความสะอาดตับของท่านดีขึ้นมีวิตามินซีที่สูงมากจะช่วยล้างพิษและทำให้เลือดของท่านสะอาดยิ่งขึ้น และถ้าน้ำมะนาวสดๆผสมกับโยเกิร์ตและน้ำผึ้งเมื่อไหร่แล้วก็จะเป็น superfood ของท่านในการล้างพิษในลำไส้และป้องกันอาการท้องผูกของท่านได้อีกด้วยค่ะสุดท้ายแครอทแน่นอนทุกคนรู้มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีเยี่ยม ช่วยปกป้องร่างกายจากสารพิษในสิ่งแวดล้อมช่วยระบบทางเดินประสาทสายตาผิวหนัง ที่ต้องสัมผัสกับแสงแดดเป็นประจำสารในแครอทช่วยลดอาการเกิดโรคมะเร็ง และช่วยทำให้ระบบทางเดินหายใจและหัวใจของท่านแข็งแรงขึ้นผักทั้งหมดที่หรีดพูดมานี้ ราคาไม่ได้แพง มีประจำบ้านไว้เลย เรารู้อยู่แล้วว่าผักเหล่านี้สามารถนะคะล้างพิษดีท็อกร่างกายของท่านได้อย่างดีเก็บไว้ประจำบ้านค่ะ เมื่อเรามีประจำตู้เย็นแล้วเราก็ต้องใช้ด้วยนะคะมันถึงจะเกิดประโยชน์ไม่ใช่เก็บไว้นานๆทุกอย่างควรจะเป็นของสดๆจะดีกว่า
เสาร์นี้หรีดขอมอบสูตรน้ำปั่นเพื่อสุขภาพค่ะ น้ำปั่นแรกเป็นน้ำผักรวมสกัดเย็น ช่วยบำรุงเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายเราค่ะ
วัตถุดิบมีแอปเปิลปอกเปลือก 250 กรัม สับปะรด 750-800 กรัม ผักกรีนคอสใส่แค่พอดีเขียว
น้ำสกัดที่2บำรุงเลือดสกัดเย็น ช่วยบำรุงระบบไหลเวียนเลือดในร่างกายของเรานะคะ
วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะ แอปเปิล6 ลูก บีทรูท 40 กรัม น้ำมะนาว 30 ml คุณผู้ชมคะ นอกจากการรับประทานแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์แล้ว การที่เราจะมีสุขภาพร่างกายที่ดี เราต้องคำนึงถึงการ ขับสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายของเราที่มันตกค้างต้องออกไปค่ะ สุขภาพของท่านดีแน่นอนค่ะ และมาพบกันเสาร์หน้าค่ะ Happy Life กับคุณหรีด วันเสาร์ 7:50 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชม ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ
Happy Life สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไปโอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้ เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคุณรี